สวยน้องจี เบอร์โตเบอร์ไรน้อง ใช่ 084ยังนะ
สวัสดีนะคะ
ครับพี่หลวงนี่น้อง น้องชื่ออะไรอะคะ
ฉันชื่อหงค่ะ
อ๋อ
คุณชื่ออะไรคะ
ชื่อโจดาครับ สวยไหวโจมงมุนไอ้แกมปรีด
คนหลังนั้นชื่ออะไรคะ
ผมนำแข้งครับ ไม่ปากมาจมกับกองกู ไป ให้เราใจ น้องจี
ค่ะ
จึกน้องนายอะบวชเลย บวชก็ไม่เคยเห็นใครได้เป็นสมภารจีเห็นมันมาก็เพื่อแล้วนั่น ไปได้ตลกแม่จีรำคาญเราเลย
ขอลาก่อนนะจ๊ะคว้าชาย
โชคดีครับแม่ชี
หนูไปก่อนนะจ๊ะหลวงพ่อ
ฟ้า ไม่โจ้นี่เดี๋ยว ว่ากัน
เดี๋ยว ฉันขออนุญาตไปกวาดใบโพธิ์ที่ในลานวัดก่อนนะเจ้าคะ
ไป จริงช่วย ไม่คิดที ทำไมร้อยไปเกิดชุดใบผู้แม่ชีไม่ต้อง อึ้งแร่อึ้งแร่ ใจไหมเนาะ โรนี่ มันมาก็เปิดแล้วทำเริ่มแข็งแรงหรืออยู่ปะนั้น เครียดควาดใบผู้กันที่ใต้ในวัด กูจ้างกี่ครั้งเลยอย่าปลูกผู้ เห็นในวัดไม่ปลูกผู้เลยปลูกอะไรปลูกตอมลงเลยนะ ไม่ต้องจะกวาดใบกัน
เนี่ยพี่รุ้ยแกพูดอะไรมันเลอะเทอะอย่างเงี้ยกระท่อมมันไม่ใช่เป็นพืชในศาสนานะพี่เขาปลูกต้นโพ
ปลูกโพกันเลย ปลูกโพจะงานตอน ปลูกตอมจะงานตอน ในระหว่างต้นตอมกับต้นโพเราทำลิฟไว้ทั้งอัน ช่วยมันได้กลายเป็นลิฟโพพอได้วนตอมนู้น อะไรแกบาท คิดอะไรกันแปลกๆไป แรงแล้วเตี้ยงนักหน้ากินแต่ตอมกินแต่หน้าใช่เราได้แล้ว เรากินตอมแล้วเราไม่ใช่กินไก่วัดว้า นักก็แนวนั้น แม่เอ้ยแม่โอ้ต่างอันก็ว่าหุ่นจนไอ้รถคุงว่าไม่จนเลยอ้าว พอกูมองเลยจนดีว่าวัวลาบ ครับ แล้วกูป้ามาไว้แต่นี่กูให้ล่วงชิดเลยไง ล่วงชิดน้อยล่วงชิดปักพวกไหนฮะเลี้ยงวัวคุ้งแกล่วงชิดนั่นสุดยอดเลี้ยงวัวคุ้ง ห้ามแน่จริงเนี่ยไม่กี่วันนี้จนแล้วมึงอุ่นกันไหมบองล่าอุ่นกันเร็วๆกูไม่บากับมัน กูกล้าหนีอุ่นเดือหัวเปี้ยไรกี่เปตาย กูเคยเห็นแล้ววันก่อนไปก้าวบอลจน พอก้าวไปถึงในบอลก้าวไปถึงในจะน้ำไปเดินเวียนเบลืออยู่ หัวคอยก้าวไปชนไม่ใช่ก้าวไปเดินเวียน เห็นกรรมการประกาศว่าหัวก้าวสู้สังเวียนหรอ พอเนี่ยว่าหน่วยลองแว ก็ตั้งไอ้หน่วยเวียนหน่วยที่จมแล้ว เกิดเป็นหัวมาดีนะ พอกูจนน้าก็ไปยอโบตัดยาหนูต่อเฮ้ย พอกูจนแพ้ก็มาว่ากูไม่มีน้ำยาพอกูจนน้าไปยอบวกตัดยา เดือน
หัวพี่ได้เดือนหรอก
เรียน อยู่กันไม่มีความสุข ได้แล้วก็พอหนาวกูไปจนน้าแล้วได้ตังค์ไปหนังห้องอาหาร มันเคยพากูไปหลังมากลางโตมั้งไง กูจะได้นักร้อง
หัวเปรย์ได้ดอกมันหมูตั้งกี้ไม่ออก เฮ้ยแม่
เกิดมาเป็นหน่วยไม่ใช่ดีนะ เจ้ากล้องปลุกเลยไม่ทันหลงดีลูก พาหน่วยไปวิ่งบนน้นเดีย มันเดินเล่นในเราอยู่เล่นเนาะ ตัวติดรอเจ้าเจ้าบงเจ้าเจ้าบง
บ้าก็เปื่อแล้วกูได้
เปียด
แรงบ้าไม่รู้เรื่อง เนี่ยก็เรียกว่าหัวไม่มีการศึกษา
กูเรียนสูงมามึงอะ มึงจบป.4นี่กูว่ามัธยมมึงฟังเลยกูลองนะกวาง
มอ ไม่รู้ได้มาแต่ไหนหมอบานั่นกันนี่ ลำบากกูเลย
ป่าหน่วยไปเดียว